เห็นแย้งกับทีมงานปูดเจเก้นคอฟดื้อเพ่งทุ่มซื้อนูเยสแบบว่าห้ามแล้วก็ไม่ฟัง คล็อปทำดีที่สุดแล้วในครั้งนี้ บอกลาเหตุเป็นเหตุในครั้งนี้สถิติฟ้อง Liverpool ฟอร์มวูบตั้งแต่คล็อปยันแยกทางกับทีมนะ อะไรยังไงเดอะเขาบอกได้เลยอดีตหงอธิบายเหตุผลที่สล็อตเหมาะเป็นกุนซือคนใหม่ของ Liverpool ในเวลานี้จริงๆ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่ทางด้านของพอลจอยนักข่าวของ The Times ได้ระบุเลยนะว่าเจเก้นคอฟนะฮะนายใหญ่ Liverpool ไม่คิดจะฟังคำแนะนำของทีมงานที่เคยเสนอให้สัญญากับด้านด้านของคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสมาร่วมทีมเพราะว่านายใหญ่ชาวเยอรมันรายนี้เลือกที่จะดึงทางด้านของดาวินดูเยสมาจากทางด้านของเบนฟิก้าในครั้งนี้แทนเองนะโดยคล็อปเองก็ตัดสินใจนะฮะดึงดูเยสมาจากทางด้านของทีมเบนฟิก้านะฮะในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง โดยหงแดงเนี่ยหมดเงินไปกับทีมสูงถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือราว สามพันเก้าร้อยสิบ ล้านบาทแต่จนถึงขณะนี้กองหน้าทีมชาติอุรุกวัยรายนี้ยังยิงประตูทิ้งยิงขว้างไม่เกรงใจกองเชียร์เดอะคอปในครั้งนี้เพิ่มเติมกันเลยนะโดยล่าสุดนั้นทางล่างของทางเมอร์ซี่ไซด์นะฮะทางดาร์บี้แมตช์ที่ Liverpool เนี่ยออกไปแพ้เอฟเวอร์ตันอลิร่วมเมืองแบบหมดสภาพถึง สองต่อศูนย์ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเบนซ์บ็อกแซกนะฮะผู้สื่อข่าวได้เปิดเผยในด้านของสถิติที่เลวร้ายของสตาร์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ในเกมที่กูดิสันพาร์คนะฮะออกมาว่าเขาเองนั้นไม่สามารถที่จะเอาชนะการดวลกับนักเตะทีมลูกอมได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวเท่านั้นยังไม่พอนะฮะทางด้านของดูเยสและก็ Mohamed Salah กองหน้าตัวกลั่นอีกรายของหงแดง Liverpool ดวลกับฝ่ายตรงข้ามรวมกันเจ็ดครั้งและปรากฏว่าแพ้เรียบวุฒทุกครั้งส่งผลให้ Liverpool ไม่อาจจะคว้าชัยชนะเพื่อทำแต้มเทียบเท่ากับอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงในครั้งนี้ได้เลยนะซึ่งต่อผลงานที่เลวร้ายของดาวยิงอเมริกาใต้ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาจอยส์เผยได้ว่าทีมงานของ Liverpool ต้องการจะให้ทีมคว้าคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูมาจากด้านของแอร์บาเรซิกเมื่อสองปีก่อนแล้วแต่คล็อปเองก็เลือกจะฉุดนูเยสมาล่าตะข่ายให้กับด้านของทางทีมและกลายเป็นการสัญญาที่น่าผิดหวังกระทั่งเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมากองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสได้ย้ายมาค้าแข้งในทางด้านของพรีเมียร์ลีกกับทาง chelsea ในครั้งนี้นั่นเองนะ เอายังไงความจริงเขาไม่จำเป็นต้องขอโทษเลยนะแต่ก็ยังบอกนะฮะแมนพอที่จะเอ่ยปากประโยคแรกๆออกมาด้วยคำขอโทษถึงกองเชียร์ Liverpool ทุกชีวิตในครั้งนี้โดยค่ำคืนแย่ๆในทางด้านของการแพ้กับเพื่อนบ้านสีน้ำเงินก็เจ็บปวดมากพอแล้วโดยก่อนหน้านี้เจเก้นครอปก็มีแต่ชนะกับเสมอเท่านั้นยามต้องเดินข้ามสวนมาที่กุยสันปาร์คซึ่งแน่นอนว่ามันสำคัญที่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความหวัง ในการเป็นแชมป์ของเขา พวกเราเองก็ไม่เคยแพ้ที่นี่มาก่อนเลยนะ วันนี้พวกเราดีกันไม่พอจริงๆ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ แววตาลอยๆคู่หนึ่งสะท้อนบางอย่างออกมาอย่างชัดเจนในครั้งนี้ โดยเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาผมก็อยู่ใน press conference หลังศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ด้วย ก็ยิ่งเข้าใจเลยนะว่าทำไมคล็อปเนี่ยถึงเลือกประกาศอำลาสโมสรที่เขาได้ร่วมต่อสู้ร่วมกันมากว่าทศวรรษ เพราะบางทีเขาเองก็คงจะไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้ในครั้งนี้อีกแล้ว ซึ่งภายในระยะเวลาไม่ถึง หก สัปดาห์เต็มจากทั้งหมดลุ้น สี่ ถ้วยกำลังเหลือเป็นแค่ถ้วยใบเดียวได้แก่คาราบาวคัพหากใครจะพูดกันได้เต็มปากว่านี่นะฮะถือว่าเป็นความล้มเหลวในครั้งนี้ในครั้งนี้หรือไม่ซึ่งหลังจากที่จบอันดับที่ ห้า ซีซั่นที่แล้ว รวมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ตอนซัมเมอร์แน่นอนว่ามันต้องใช้เวลาในการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ภาพจำในยุคที่มีทางด้านของ Mohamed Salah ซาดิโอมาเน่และก็โรเบโตฟิร์มิโนนำแนวรุกกลายเป็นอดีตไปแล้วในครั้งนี้ดังนั้นการที่ทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปสามารถผลักส่งให้ทีมชุดนี้มาไกลถึงปลายเมษายนได้ต้องถือว่าทำได้เกินความคาดหมายอย่างยิ่งเลยก็ว่าได้เมื่อเจาะไปถึงรายละเอียดตลอดทั้งซีซั่นที่เต็มไปด้วยปัญหาการบาดเจ็บมีบางคนที่หายกลับมาก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มมาตรฐานอีกเหมือนเดิมทุกคนแล้วล้วนมีจุดอ่อนกันทั้งสิ้นนะฮะ Liverpool ทีมนี้มักตกตามหลังคู่แข่งก่อนเป็นประจำก่อนเกมกับนั่นเอเวอร์ตันก็เป็นครั้งที่สิบห้าเฉพาะในลีกซีซั่นนี้แล้วถูกต้องแล้วนะครับเดอะคอปเนี่ยบางคนอาจจะมองข้ามข้อนี้ไปด้วยเหตุผลที่ทีมรักของตนเองมักจะยิงแซงได้อยู่บ่อยครั้งเช่นเดียวกันถึงกระนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้ทุกเกมในครั้งนี้โดย สิบเอ็ด ตัวจริงเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาก็ถือว่าดีที่สุดแล้วเท่าที่ครบนะฮะจะเลือกใช้ได้ก็เป็นอีกเกมที่พวกเขามีโอกาสแต่ว่าปิดบัญชีไม่ได้โดยเฉพาะจากทางด้านของซาร่ากับดาวินดูเยสโดยเขาโคซาติออกมาและก็ยืนยันนะว่านับเป็นการเปลี่ยนศักราช สองพันยี่สิบสี่ ค่าประสิทธิภาพการยิงประตูของซาร่าก็ drop ลงไปจากที่เคยทำได้ ห้าสิบแปดจุดแปดสอง หดลงไปเหลือ สี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดูเยสเองก็ยังคงเป็นกองหน้าคนเดิมที่หาความชัวร์ไม่ได้เลยนะฮะนับตั้งแต่ย้ายมาที่เบนฟิก้าซึ่งนักเตะฟอร์มตกก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติในเกมฟุตบอลในครั้งนี้หน้าที่ของโค้ชอยู่ที่ต้องทำทุกอย่างเพื่อจะปลุกจิตวิญญาณนักสู้กลับมาสิ่งนี้เองที่ทางด้านครอปทำมาโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมาอย่างเดียวที่หลายปีมานี้ครอปได้นำทีมเท้าอาเท้าชิงกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกาเดียรามันไม่ใช่งานง่ายอยู่แล้วที่จะไปแย่งเข็มขัดจากสโมสรที่มีพร้อมทุกอย่างอย่างน้อยที่สุดก็ทำสำเร็จหนึ่งครั้งและอย่างน่าชื่นชมที่สุดก็เคยเบียดไหลนะฮะต่อไหลได้จนถึงวันสุดท้ายถึงสุดท้ายเนี่ยขบวนพาเหรดจะแห่ถ้วยออกมาไม่ได้แต่มั่นใจได้เลยนะว่ายังไงซะสาวกหงส์ทุกคนก็ย่อมต้องการจะเลี้ยงส่งบอสของพวกเขาให้ประทับใจที่สุดในครั้งนี้อยู่แล้วนั่นเองนะ เอาละยังไง Liverpool หมดหวังกับการภารกิจสี่แชมป์สั่งลาเจเก้นคล็อปและก็ดูเหมือนว่าสาเหตุหนึ่งนั้นมาจากทางด้านของตัวของกุนซือชาวเยอรมันคนนี้นั่นเองครับโดยงานนี้ทางด้านของเรื่องนี้ต้องย้อนดูทางด้านของสถิติแต่ก่อนที่ทางด้านคล็อปประกาศอำลาเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม หงแดงนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษทิ้งไป ห้า แต้มเหนือทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล และก็แอสตันวิลล่า โดยแพ้เพียงแค่นัดเดียวด้วยดราม่า วี อาร์ ในเกมเยือนท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปหลังจากนั้นแล้วทางด้านก็กลับกลายเป็นหนังคนละม้วนเมื่อทางด้าน Liverpool สะดุดพ่ายไปถึง ห้า นะฮะ ซึ่งล้วนแล้วแต่สำคัญทั้งในเกมที่แพ้แมนยูตกรอบ เอฟ เอ คัพ แพ้อาตาลันตาร่วงยูโรปาลีกตลอดจนในลีกด้วยน้ำมือของอาร์เซนอลคริสตัลพาเลซและก็ล่าสุดเอเวอร์ตันเมื่อคืนวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาส่งผลให้ตอนนี้หล่นไปอันดับที่ สาม ตามปืนใหญ่กับทางด้านของเรือใบสีฟ้าอยู่ที่ สาม และก็ สอง แต้มตามลำดับในขณะนี้ เฉพาะอย่างยิ่งผลปราชัยเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ยังถือเป็นครั้งแรกที่นายใหญ่เลือดดอยช์พลาดท่าแพ้ครั้งแรกในกูดิสันพาร์ครังเหย้าของทีมเพื่อนบ้าน ซึ่งระหว่างแมตช์นั้นยังโดนแฟนบอลท็อฟฟี่เมนส่งเสียงร้องเพลงล้อเลียนบอกว่าพวกแกวืดแชมป์ลีกที่กูดิสันพาร์คแล้วในขณะนี้นะ เอาละยังไงทางด้านของเดอะเขาอดีตกองหน้าของ Liverpool ออกเปิดเผยเหตุผลที่ทำให้เขาเชื่อว่าอาร์เน่สล็อตกุนซือของเฟเยนูร์ดเนี่ยจะได้ไปได้สวยกับทางทีมหงแดง Liverpool หลังมีกระแสข่าวว่าเขาจะได้ทำงานต่อจากด้านของเจเก้นคล็อปโดยทางด้านของ Liverpool สโมสรดังของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีข่าวเชื่อมโยงกับกุนซือหลายคนในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่เจเก้นคล็อปนะฮะออกมาประกาศว่าจะก้าวลงจากตำแหน่งทางด้านของผู้จัดการทีม Liverpool หลังจากฤดูกาลนี้และล่าสุดนั้นอาร์เน่สล็อตนะฮะกุนซือชาวดัชก็คือคนที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางทีมหงแดง Liverpool มากที่สุดในเวลานี้ซึ่งทางด้านของเดอะเขาเองนั้นอดีตกองหน้าของ Liverpool ซึ่งเป็นชาวดัชเหมือนกันได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นบอกว่าสล็อตจะไปได้สวยกับทีมเก่าของเขาผ่านทางด้านของ The Atlantic บอกว่าการเดินตามรอยเท้าของเจเก้นคล็อปไม่ใช่เรื่องง่ายแต่อาร์เน่จะทำในแบบของเขาเองและก็ทุ่มเททุกอย่างเพื่อจะทำให้สโมสรประสบความสำเร็จเขามีความมุ่งมั่นและก็ขับเคลื่อนด้วยความเชื่อมั่นในตนเองสไตล์การเล่นของเขานั้นเป็นอะไรที่แฟนบอล Liverpool อยากที่จะเห็นแอนฟิลด์ในครั้งนี้เป็นอย่างมากเขาทำได้ดีในด้านของสื่อมวลชนเพราะว่าเขาอธิบายตัวเองได้ชัดเจนเป็นอย่างมากและจากการที่เฟเยนูร์ดมีนักเตะต่างชาติหลายคนเขาจึงประชุมทีมด้วยภาษาอังกฤษดังนั้นมันจะไม่ใช่ปัญหาเรื่องของกำแพงภาษาอีกต่อไปทุกวันนี้ผู้จัดการทีมหลายคนมักจะถูกนำมาเปรียบเทียบกันนี่ไม่ใช่สไตล์เกอร์ของเจเก้นคล็อปสไตล์ของโชเซ่ มูรินโญ่หรือเปล่าไหมหรือสไตล์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะฮะคำตอบคือสล็อตนั้นมีสไตล์ของเขาเองเขาไม่ได้ลอกเลียนแบบมาจากใครเขารู้ดีนะว่าต้องการอะไรและเชื่อมั่นกับมันมันเป็นฟุตบอลที่น่าตื่นตาตื่นใจเป็นฟุตบอลในเกมรุกเขาชอบที่จะเล่นเกมรับที่ดุดันมีความเข้มข้นสูงแต่มันก็เป็นทางของเขามันต่างจากคล็อปแต่ว่ามีหลักการหลายอย่างที่คล้ายกันในขณะนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆครับ